บ้านกูโกสีข้อควายวิทยา สถานศึกษาที่ประชาเลื่อมใส ภูมิทัศน์บรรยากาศประทับใจ เรื่องลือไกลในผลงานของนักเรียน
โรงเรียนบ้านกูโกสีข้อควายวิทยาตำบลหลุงประดู่อำเภอให้แถลงจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 133 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงสายตาคำสิงห์นอกผู้อำนวยการโรงเรียน การเตรียมความพร้อมตามมาตรฐานการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการจัดค่าเป้าหมายยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศและยังจัดตารางเรียนเสริมเพื่อเตรียมความพร้อมของนักเรียนในการเข้าทดสอบในระดับชาติ RTNT และ ONET การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้และสอดแทรกให้เข้าไปในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ทราบและตระหนักรู้ การจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา โรงเรียนได้จัดสรรงบประมาณตามที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเรียนฟรี 15 ปีในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียนและกิจกรรมที่สนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โรงเรียนได้อบรมและพัฒนาครูให้มีความรู้และเท่าทันเทคโนโลยีและจัดสรรนวัตกรรมที่เข้าใช้งานได้ง่ายและสะดวกทุกที่ทุกเวลา สุขหาดีมีความสุขโรงเรียนมีการจัดการด้านความสะอาดและบริเวณความรับผิดชอบของนักเรียนให้มีความสะอาดอยู่สม่ำเสมอและสร้างบรรยากาศให้มีความสวยงามน่าใช้และมีความปลอดภัย
พรางพราวโบกสะบัด สวยเด่นชัด สว่างขาวพ้นกล่าวขาน มีคุณธรรมเลิศล้ำค่ามายาวนาน ร่วมสืบสานจริยธรรมนำความด
โรงเรียนบ้านกูโกสีข้อคีวายวิทยาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
บ้านกูโกสีขอบ